안녕하세요ค่ะกลับมาแล้วหลังจากหายหน้าไปหลายวันเลยแกกลับมาแนะนำโรงแรมที่กำแพงเพชรค่ะทุกคนยังไม่จบทริปกำแพงเพชรนะคะ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าชอบโรงแรมมากที่นี่ชื่อว่า Home by the Bridge นะคะ อยู่ติดกับสะพานกำแพงเพชรเลยค่ะ
เขาออก
แบบได้สวยเด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะทุกคนขับผ่านเนี่ยนึกว่าคาเฟ่เข้ามาเช็คอินในส่วนของ
แบบ
reception ก่อนนะคะทุกคนบรรยากาศชิลมากๆไม่เหมือนอยู่โรงแรมเลยชื่อเมืองกล้วยไข่ค่ะมีกล้วยไข่ต้อนรับด้วยหลังจากฟังพี่พนักงานต้อนรับเขาอธิบายรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับโรงแรมเสร็จแล้วเราก็มาดูห้องกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนนอกจากด้านนอกจะออกแบบมาสวยเก๋แล้วด้านในก็เก๋เหมือนกันแล้วก็มีกล้วยต้อนรับอีกค่ะแม่กินเลยละกันแวะทดสอบความนุ่มของเตียงสักหน่อยมาด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องค่ะทุกคนมี
สม หลัง นอก เอา ตาม
coffee machine ด้วยอะโคตรเลิศส่วนน้ำดื่มภายในห้องก็ใช้เครื่องกรองอย่างดีนะคะ
ส่วน
ใส่ขวดแก้วมาให้รักโลกสุดๆไม่ต้องใช้ขวดพลาสติกนี่ก็คือวิวจากในห้องของเรานะคะ
และนี่
ห้องหลักพันวิวหลักล้านทุกคนสวยมากของจริงโคตรสวยไม่มี
ถ้า
plan จะออกไปเที่ยวลันลาที่ไหนเขาก็มี Netflix ให้นั่งดูในห้องด้วยนะทุกคนยาวไปยาวไป
จะแวะ
มาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะคะเขาก็มีอุปกรณ์ให้ครบนะทุกคนและที่สำคัญคือสบู่เขาหอมมากไม่เหมือนสบู่โรงแรมเลยมีสิบให้ร้อยเซ็ปต์รักโลกต้องไปให้สุดค่ะทุกคนไม้แขวนเสื้อเป็นกระดาษน่ารักมากห้องนี้จะเป็นห้องวิวเมืองนะคะ
คอน ส่วน
ทุกคนก็จะเห็นสะพานแบบนี้เลยสวยเหมือนกันลงมาด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีที่ให้นั่งชิลด้วยนะคะทุกคนข้างๆกันเนี่ยก็จะเป็น
เดิน
reading room โต๊ะมีเก้าอี้เปิดเพลงให้พร้อมเลยนะคะชิลมากๆทุกคนตอนเย็นเนี่ยมานั่งดูพระอาทิตย์ตกจิบไวน์อย่างนี้โรแมนติกภาพมาตอนเช้าเลยนะคะ
มี ตัด
ทุกคน Good morning ค่ะเขาก็จะมาเสิร์ฟอาหารเช้าให้หน้าห้องเลยนะก็ยกมานั่งกินที่ระเบียงทุกคนดูพระอาทิตย์ขึ้นดีงามมาก
เรา
รับแสงรับวิตามินอาหารเช้าก็น่ารักสุดๆก็กดกาแฟกันสักหน่อยแล้วก็มาชนแก้วกันค่ะเธอค่ะ
เรา
อิ่มมากนะอาหารเช้าแบบเยอะจุกๆถ้าใครที่ไม่อยากจกข้าวเหนียวนะคะ
แต่
แวะมากินข้าวเช้าที่นี่นะ Tree Room Cafe จะเป็น American breakfast แบบนี้เรื่องราคาแต่ละช่วงจะไม่เท่ากันนะคะ
ส่วน
ทักไปถามเพจโรงแรมได้เลยนะจ๊ะ